ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่ตอนนี้สลามาขัดผิวอีกแล้ว ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงขัดเปียก นี่ คืออย่างที่เคยบอกนะ ได้สมุนไพรไปอ่ะ แล้วก็เอาไปผสมน้ำพี่นุชขอเนื้อหน่อย นี่ เนื้อประมาณอย่างนี้ ให้มันเป็นแบบเหมือนกับเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย ไม่ข้นไม่เหลวเกินไปอ่ะ พอเราได้สมุนไพรไปเราก็ผสมน้ำให้ประมาณนี้ แล้วเราก็เอามาเนี่ยคือขัดเปียกคือถูขัดไปอย่างเงี้ยประมาณสัก3 นาที ขัดไปเรื่อยๆอย่างแค่อย่างนี้ผิวก็เหมือนกับสวยแล้ว แต่เราควรจะทิ้งไว้ อีกสัก10 นาที ขัดแห้ง พอทิ้งไว้10 นาทีเดี๋ยวเราจะมาขัดแห้งอีกที เดี๋ยวชดาจะถ่ายให้ดู แต่ว่าอันนี้ให้ดูตอนขัดเปียกก่อน เวลาได้ไปแล้วเราก็ลูบๆถูๆอย่างเงี้ย ขี้ไคลก็จะแบบเริ่มแบบออกมาบ้างแล้วอะ
หรือถ้าขี้เกียจขัดแห้งก็ขัดเนี่ยประมาณ10 นาทีแล้วก็ล้างออกได้เลย
ถ้าเกิดแบบนี้ก็ได้คือขัดอย่างเงี้ยนะสัก10 นาทีขัดไปเรื่อยๆแล้วก็ล้างออก ก็ผิวก็สวยแล้ว แต่ชดาแนะนำว่าขัดแห้งด้วยดีกว่า เพราะขี้ไคลจะออกมาแบบสะพรึงมากและผิวก็จะผ่องมากๆ เดี๋ยวชดาจะถ่ายให้ดูตอนขัดแห้งอีกทีนะจ๊ะ มา เดี๋ยวจะเริ่มมาดูวิธีการขัดแห้งกัน เดี๋ยวชดาจะขัดแขนให้ดู นี่นะเป็นแขนที่พอกทิ้งไว้10 นาทีแล้ว พี่นุช นี่ก็จะแตะน้ำเราก็จะแตะน้ำนิดนึง แล้วก็ นี่ถูรูดออกอย่างนี้ ถูรูดไปเรื่อยๆจนกว่าสมุนไพรอ่ะจะออกจากผิวหมดเนี่ยรูดไปเรื่อยๆขี้ไคลมันก็จะออกมากับสมุนไพรที่เราพอกทิ้งไว้ ถูไปเรื่อยๆ แล้วก็ขัดทุกซอกทุกมุม